ให้พี่เขาเก็บเองดีกว่าค่ะ โอ้โห พี่
เป็นดงเลยเป็นดงเห็นแล้ว
พี่ดู
เป็นดงเลย
เก็บไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เป็นดงเป็นดงเลย
เป็นดงเลย
เหมือนกับป่าที่พี่ไปเมื่อวานเนี่ย
เป็นดงอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้เยอะกว่านี้อีก
โอ้โหแล้วพี่ก็ไม่ถ่ายวิดีโอมา
บอกมันดับถ่ายแล้วก็ดับถ่ายแล้วก็ดับ
โอ้ย มันเต็มค่ะ อืม พี่ตัดขาเองนะ วางไว้นี่นะคะ โอ้โห โอ้โหดู ดูสปอร์ เห็นสีขาวๆไหมคะเนี่ยค่ะเป็นสปอร์ของของเห็ดนะคะ โอ้โห นี่ยังกินได้เนี่ยค่ะอร่อยด้วย อืม โอ้ยุงทำไมมันเยอะ ยุงทำไมมันเยอะแบบนี้เนี่ย
ยุงมันเยอะยุงมันเยอะพอกับเห็ดอ่ะ
ใช่ถ้าปีไหนยุงเยอะเห็ดจะเยอะสังเกตมาค่ะ โอ้ โอ้
โอ้ย
มันกัดไหล่พี่
โอ้ย
พี่พี่ มันกัด มันกัดเจ็บมากเลย
ไม่เก็บแล้วยุงมันเยอะ
ไม่เก็บแล้วเก็บให้ดูไม่ได้แล้วค่ะยุงมันเยอะมาก เดี๋ยวเก็บหน่อยนึงค่ะ โอ้โหมันเก็บไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้จริงๆยุงเยอะ
ยุงเยอะเห็ดก็เยอะ
โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้ยุงน่ะ โอ้โห เก็บไม่ได้แล้วพี่ เห็ดอ่ะยุงมันเยอะมาก เยอะจริงๆยุงค่ะ
เขามาหวงเห็ดเนาะ
เสียดายเห็ดน่าดูเลยมันอร่อยค่ะดอกเล็กๆอย่างเงี้ย
ในตอนนี้มีเห็ดอะไรอ่ะ
ตอนนู้นก็มีค่ะแต่เป็นแบบสีเหลืองหรือเปล่า ไม่เก็บแล้วไม่ไหวแล้วยุงพี่มาเก็บเอาเองนะคะตรงนี้ ตรงไหนล่ะ นู่นค่ะ ต้องรีบๆตัดแล้ว ยุงเยอะมากมากมากกัดเจ็บด้วยค่ะ พี่พี่หยิบใส่ถุงหน่อยมันกัดขาด้วยค่ะ นี่นะคะ ทำทำทำโอ้ยุงเยอะ กอนั้นกอนั้นแก่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
แกแต่ว่ามัน มันหยุดมาแล้ว
โอ้ยกอนั้นอย่าเอาเลยค่ะ
มันไม่สวย
พี่ดูก่อนพี่ตัดสินใจเอาหนูขี้เกียจหนูมุดขอน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ค่ะ
เอาไปทำพันธุ์
โอ้โห งัดนะยุงมันเยอะค่ะเยอะมาก นี่ตัวลิ้นหมา ยุงมันเยอะมากค่ะมันเก็บ ไม่ได้เลย มันเยอะเกินค่ะยุงน่ะ เลยต้องเก็บแบบนี้นะคะ มันเยอะ ตามแก้มตาม ตามตัวโอ้โห ตามแก้มตามตัวค่ะยุงทั้งนั้น นี่นะคะพี่ นี่ก็เก็บถ้าพี่จะเก็บพี่เก็บเองนะ โอ้ยยุง ใครไม่ไม่ไม่มาเจอยุงร้ายแบบนี้จะไม่รู้ค่ะมันโหด โอ้ยจะเก็บดอกบานๆค่ะ เก็บให้วางไว้ตรงเนี้ยให้พี่เขามาตัด ตัดขาเห็ดเอง
อุ้ยรอบต้นเต็มเลยเก็บให้หน่อยตรงนั้นหน่อยเร็วๆ
โอ้ค่ะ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 นี่
โอ้ย
โอ้
เยอะนะยุงก็ชุม ตรงนั้นอีกอีกกองนึง
ไม่รู้หนูงัดไว้แบบนี้พี่ตัดเอาเอง
เออ
ค่ะโอ้โห
อยู่ต้นนั้นอีกต้นนึงนู่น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 
โอ้ไหนไหน
ต้นซ้ายมือนู่นขึ้นไปตรงเนินนั่นน่ะ
ไหน โอ้
เห็นป่ะ
เห็นค่ะพี่งัดเอาเองนะ โอ้โหยุงชุมมากค่ะ นี่ยังไม่แก่นะคะ ตัด โทษทีต้อง เก็บกองเก็บวางอย่างเงี้ยค่ะ ให้พี่เข้ามาตามเก็บ ยุงมันเยอะมาก ไม่มีแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ พี่ให้พี่เขามาเก็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ พี่มาเก็บเอง เอ๊ะอันนี้ อุ้ยอันนี้เห็ดพิษนะคะอันนี้อันนี้เป็นเห็ดพิษนะคะ โอ้ตอนนี้เต็มไปด้วยเห็ดพิษ ยุง ตอนนั้นน่ะเห็ดพิษค่ะแต่อันเนี้ย honey mushroom แต่อุ้ยไม่สวย เสียดายจังเลยดูส่วนที่เน่า อันนี้ยังไม่เน่าค่ะ แต่ดอกบานอย่างนี้อร่อยนะคะ เอาพี่ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวทีละด้านทีละด้าน นี่ค่ะ หยิบโยนหยิบโยนเลยตรงนั้นล่ะ
นี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
นี่ใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่ป่ะในในกำลังสวย
โอ้โหมันกัดคอ มันมันถี่เกินโอ้โหดูยุง งัดไม่ได้กระจุยค่ะ ใส่ถุงเลย
อืม อืม
<laughs> เนี่ย
ได้ยินเสียงกระเยื่อยุง
ตบยุง
อ่ะ ไม่เอาแล้ว
อยู่ทางนั้นเอาไม่ได้แล้วค่ะยุงมันเยอะ มันหามโอ้โหเสียดายจังเลยดูเน่า พี่เขาใส่เสื้อแขนกุดด้วยนะ เพราะวันนี้อุณหภูมิ แปดสิบเอ็ด ฟาเรนไฮต์ ร้อนค่ะ พี่เขาจะเอาดอกบาน โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวอันนี้
เห็ดไอ้นี่อีกแล้วเห็ดไอ้ดำๆเนี่ย
อันนี้อันนี้ ไหน
เนี่ยเจออีกแล้ว
ไหนดำๆไหน
ที่เธอบอกอ่ะ
สติงฮอนน่ะเหรอ ใช่เหรอ โอ้ ดู เก็บไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้โห ดอกที่เหมือนเหรียญเงินน่ะ เหมือนเหรียญน่ะ เห็ดทั้งนั้นนะคะ นั่นน่ะ ดู
หมามาขี้ในนี้
ไม่ไหวยุงมันเยอะ เก็บวางไว้ โอ้โหมีสีเหลือง มีสีเหลืองปนด้วยค่ะ นี่ สีเหลือง เนี่ย มีสีเหลืองมาปน เก็บดอกบานพวกนี้ ตายจังเลยเน่าแล้วค่ะ
อันนี้ได้มั้ยเนี่ย
ไหนลองดูสิ อันนี้อาจจะยังไม่เน่าค่ะ เอ้ย รากเขาถอน นี่ค่ะ
อันนั้นเลือกไม่ได้เลย
ไม่ได้
เน่าเน่าเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
ยอดก็ไม่ได้
ดีค่ะ โอ้ยแวะมาเก็บอีก พี่เขายังชอบเลยค่ะ พี่เขา <laughs> หิ้วถุงลงมาเก็บ พี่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 มาดูช่อนี้ค่ะ ไม่มีทางเราจะเอื้อมถึงนะเนี่ยเนี่ย พี่ดูสิ ลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะ เนี่ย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 ดูสิ โอ้โห ไม่มีทางเอื้อมถึง มันดกมากมากค่ะ เปรี้ยวอมหวาน
โอ้นกก็จะไปแล้ว
อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะกุหลาบก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม จะพาไปดูเห็ดดอกส้มนะคะ เมื่อวันก่อนมานะคะ เมื่อสี่วันที่แล้วอ่ะ เห็ดดอกส้มยังไม่เกิด อุ้ยพอวันนี้เขาบานแล้ว แต่น้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ ว้ายบานแล้ว ปีที่แล้วนี่ลามมาถึงนี่เลยนะคะ แต่ปีนี้ออกนิดเดียวแก่แล้ว แก่แล้วค่ะ ยังมีเพิ่งที่จะ จะออกมาใหม่เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ โอ้ย ไม่น่าเชื่อนะ เมื่อสี่วันที่แล้วไม่มีเลย ไม่ ไม่มีเลยแม้แต่ดอกเดียวค่ะ อะไรฮะ
มันไม่ถ่ายไม่ได้
เดี๋ยวหนูจะดีลีทรูปพี่ออก ถึงจะได้ถ่ายวิดีโอได้ โอ้โห เนี่ยค่ะ นั่นน่ะ สวยจริงๆ อันนี้เขาแก่แล้วค่ะ งูแก่เร็วมากเลย แปลกนะปีนี้ออกนิดเดียว ปีนี้ออกน้อยค่ะก็ยังดีเขาเขายังอุตส่าห์ออกมาให้เห็น <laughs> โอ้กอใหญ่กอใหญ่เหมือน
Beautiful.
เหมือนเต่าเลย
The poison.
Beautiful
The poison. Yes, but the it's poison, but it's really nice color.
Halloween mushroom <laughs> โอ้
ส่งมาให้แล้วกัน
สวย ส่งมาถ้าเครื่องพี่เต็มก็รับไม่ได้ค่ะ ถ้าถ้าเครื่องพี่เต็ม อาการแบบนั้นน่ะเครื่องเต็มค่ะ ยังมีกอเล็กตรงนี้ค่ะเนี่ย ที่เต่าเนี่ย โอ้สวย ปีที่แล้วเยอะเยอะ สวย แต่กอนี้สียังสวยอยู่ค่ะเนี่ยกอใหญ่นะไม่ใช่กอเล็กๆค่ะ แต่กอนี้สวย ปีที่แล้วรู้สึกกอที่อยู่ตรงนี้แหละก็สวย อืมสวยจังเลยอ่ะ นั่นค่ะ เจ้าของบ้านเขาแก่แล้ว เนี่ยค่ะ ดูกิ่งนี้สิ นี่ โอ้โห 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 สวยมาก